ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มา เล่นน้ำน้องพิเศษครับผม สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ใหม่ๆสดๆเพิ่งเอาขึ้นจากฟังมาครับบ่เป็นป่าเด้
อิหยัง
<laughs> คีย์บอร์ด
ครับ
อ่าสายคีย์บอร์ดเด้อบัดนี้เด้ออ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เออ
ครับมื้อนี้ครับ ลูกค้าสั่งของ
ไม่ยังเลยมันคือหลายอย่างหลายแนวเลยเซ่
หลายอย่างหลายแนวโอ้ยทั้งสิเฮ็ดปลาแดกทั้งขายของครับ
โอ้ย ทั้งปลาร้าทั้งคีย์บอร์ด
<laughs> ทั้งปลาร้าทั้งคีย์บอร์ดครับอืมอันนี้ก็อันรุ่น
อืม
เอส เอ็กซ์ เจ็ดร้อย
อันมาไหมฮะ
มาใหม่อีหยังนี่อีหยังนี่ของผู้ใดนี่
เออนี่เอาของอ้ายดอก
โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ใหม่ดีก่อนเออใหม่ดีก่อน
เออ บ่แม่นเอามาจำเด้พี่น้อง
<laughs> วางไว้ดีก่อน
บ่แม่นเอาคีย์บอร์ดมาเปลี่ยนบ่ว่าไงฝ่ายว่าซั่น
วางไว้ดีๆก่อน
บ่แน่แล้วเดี๋ยวนี้
เออ เออ
มันบ่อึดแต่แนวสิเปลี่ยนเด้พี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะตลาดมันเนาะ
บ่อึดครับตรงนี้ ครับ
อ่าผู้ใด
อันนี้ลูกค้าสั่ง อันนี้ อันนี้สิไปสำโรงส่งสำโรงมื้อนี้ครับ
เออ สำโรงทาบ
สำโรงสำโรงบ่แม่น <laughs> วัดดาน
<laughs> ที่ส
ซอยวัดดาน
สำโรงทาบสุรินทร์เนาะ
ครับอันนี้อันนี้เป็นของลูกศิษย์คนลาว
โอ
ครับคน้ลาวอันนี้อันนี้สิส่งไปแขวงจำปาสักครับ
โอ้เตรียมกล้อง
แม่นอันนี้อันนี้สิส่งไปแขวงจำปาสักนี่ผมกำลังสิเซ็ตเครื่องให้
โอ้โอ้โอ้นี่นี่
แม่นแม่นครับนี่
รุ่นเดียวกันป่ะครับ
รุ่นเดียวกันครับ เอส เอ็กซ์ เจ็ดร้อย
อ่าเบิ้งเบิ้งหน้าตาพี่น้องเบิ้งโอ้ยแกะไม่ไม่ครับไม่เนี่ย
นี่ครับ เดี๋ยวมงมงครับของผม
เตรียมมงมง
เดี๋ยวมงก่อน เอ้ยเนาะ
เฮ้ยบาด
ครับ
อืม
ครับ
ว่างว่างว่างลองให้เบิ้งเลยบ่อยู่เนี่ย
เอาเสียบเลย
บุ้ย
ครับ
นี่คือดั้งเดิมจากโรงงานเครื่องจากโรงงานยังไม่มีจังหวะยังไม่มีอะไรทั้งสิ้น มันมีแต่จังหวะสากลในเครื่องเขาแม่นวะจังหวะจากโรงงาน
แม่น แม่นครับ
จังหวะทั่วโลก
แม่นครับ
แต่ว่าจังหวะหมอลำลูกทุ่งดนตรีไทย ยังบ่ทันได้เอาเข้าครับ
มาท่านมาลงครับ
โอ้นี่นี่นี่ก็ผิด เอ่อ เอส เอ็กซ์ เจ็ดร้อย
แม่นครับ
ห่วยราคาอยู่ที่เท่าไหร่เนาะนี่เนาะ
เบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ครับรวมแซมรวมจังหวะอีหยังเรียบร้อย
โอ้รวมแล้วบ่นี่
ครับ
โอ้
รวมแซมรวมหยังจังหวะเรียบร้อยแต่ว่ามันสิมีตัวหนึ่งผมสิส่งไป เอ่อนอร์ทแคโรไลนา ครับไปอเมริกา ครับนี่อยู่ในอยู่ในนี่นะครับ
บ่
นะครับอยู่ในนี่นะครับไปอเมริกาตัวหนึ่ง
เอาว่าจังว่ามีหมองทรงเบิดแล้วทีนี้
มีผมส่งเบิดเหรอครับ
โอ
ส่งเบิดครับนี่
้เอาปะโท ของอยู่นี่บ่ได้ว่าเอามาค้างไว้เด้พี่น้องโอ้
บ่แม่นข้างครับ ส่งเบิดครับ
คนส่งจังไปเอามา
ครับก็สั่งสั่งของเขามาสั่ง
อืมอืม พี่น้องก็สั่งได้
สั่งได้ครับครับบองนี้บองนี้สิเป็นบองเอ่อ
อ่า อืม
เอ่อเขาเอิ้นว่าจังไดล่ะครับเพราะว่าของที่สั่งมาตรงนี้หลายหลายพอสมควรอยู่ครับครับ
อืม ครับครับ อืมอืม
ครับมีมีไปถึงลาวไปถึงอเมริกาครับนอร์ทแคโรไลนา
เออ ก็ง่ายๆคือหมองนี่เป็นหมองเอ
แม่น มองเอ
หมองเอหมองแต่ง
มองเอครับ
คือบังไฟนะคันมีตะบังมาบ่มีไล่มีหยัง
ต้อง ต้องต้องเฮ็ดแต่งเสียงให้เพิ่น
เออมาแต่งเสียง
บางคนก็สงสัยว่าเอ้า อันเขาเจ้าซื้อคือบ่ซื้ออยู่พุ่นอเมริกาแหมว่าซั่น
เออ
เออ ก็ซื้อได้อยู่ครับก็ซื้อได้อยู่แต่ว่าแต่ว่าพวกจังหวะ
ก็ซื้อได้ หม่องมันบ่ได้หม่องนี้
เออบองจังหวะเสียง
อืม
ว่าสิเป็นเพลงเอ่อหมอร้องหมอลำอีสานบ้านเฮาเสียงพิณเสียงแคนเนี่ย
อืมอืมอืม
คนไทยอยู่อเมริกากับคนลาวอยู่อเมริกาเนี่ยเขาเขาเล่นเพลงเพลงบ้านเฮาเด้
อืม ครับ
เออจังเด่นมันต้องถอนจังซี่เขากับของอ้ายเออมันต้องถอนหรือว่าตลกอกหักสิเขาก็เล่นหรือว่าเพลงของศิลปินต่างๆแต่บ้านเฮาเขาก็เล่นกันคือกันบัดนี้ original อีหลีเนี่ยมันอยู่ที่ไทย
เออ ครับ ตลาดบ้านเฮาเออ ครับ อืม
original อีหลีเสียงพิณเสียงแคนอีหลีมันอยู่ที่ไทยเพราะฉะนั้นสั่งจากไทยเนี่ยถูกต้อง
ครับ อืม
เพราะว่าเครื่องเนี่ยคือกันเบิดครับส่งออกทั่วโลกส่งขายทั่วโลกคือกันเบิด
ครับ อืม
เออ อ่าก็ก็เลยมีเสียงพิณเสียงแคนให้
อืม
อืมบัดนี้ซื้ออยู่พุ่นบัดนี้
อืม
ซื้อกับฝรั่งซื้ออยู่พุ่นก็ จังไดล่ะพอซื้ออยู่พุ่นนี่พอพอซื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องมาซื้อเสียงอีก
มันก็บ่แล้ว เออ ต้องมาซื้อเสียงอีก
แม่นต้องมาซื้อเสียงอีกเราเวลามีปัญหานี่สิกลับไปถามร้านเขานี่ฝรั่งเขาบอกว่าคุณอยู่กลับไปอ่านคู่มือสิ
เออ
เขาบ่ได้มานั่งบอกเฮาเด้
มันมันบ่แล้ว
บ่ได้มาบอกเฮาว่าเอ้ยอันนี้เฮ็ดจังซั่นจังซี่อันนี้เฮาเฮาเฮาก็บอกกัน
อืม
จังซี่ครับเพิ่นก็เลย
อืม มันบ่แล้ว
บางคนก็เพิ่นก็ตัดสินใจซื้อว่าได้ได้ของที่เป็น
เออ
original ดนตรีไทยดนตรีอีสานเฮา
เออ เออ
ครับประมาณนั้น
แล้วก็เราก็ยังหลังการขายเราก็ยังปรึกษากันได้
แม่น แม่นหลังหลังการขายผมก็ค่อยบอกค่อยค่อยแนะนำตลอดนี่แหละครับมันมันเป็นจุดจุดจุดที่ว่าเพิ่นเพิ่นตัดสินใจซื้อ
เออ ครับ เออ ซุมื้อนี้บอกกันก็
ครับ อืม
อั่นโทรทาง LINE มันก็เห็นภาพเนาะ
แม่นครับ
มันก็บอกกันง่ายขึ้นใกล้ชิดกันขึ้น
จังจัง จังเครื่อง เอส เอ็กซ์ เจ็ดร้อยนี่ผมส่งไปมันแค่ สอง สองพันเหรียญ สอง สองพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับไอ้
ครับ
เออสองพัน ยู เอส ดอลลาร์อยู่อยู่เพิ่นเพิ่นก็ซื้อ
คุณ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเก้าสิบดอลลาร์แล้ว
ฟังเบิ่งคือซึ่งถูกเนาะหนึ่งพันน่ะ
แม่นครับแม่นครับแม่นแต่ว่าแต่นี้มันมันส่งไปนี่เขาบวกค่าคนเข้ากับอ่าบวก้ค่าขนส่งอย่างไรเดี๋ยวผมลงเสียงครับ
โอ เออ
ลงเสียงครับ
อันนี้ขั้นตอนลงเสียง
อันนี้ลงเสียงขั้นตอนลงเสียง
เสียง voice นี่บ่เสียง
ครับอ่าเสียงแซมลงลงแซมก่อน
เสียงแซม เสียงแซมเสียงกลองเสียงเบสเสียงพิณเสียงแซกเสียงแอคคอร์เดียน
แม่นครับอืม
เสียงพิณโป่ง
ครับ
ซอมีเบิดแคน
แม่นครับแม่นครับ
อ่าลงเสียงพี่น้องครับ
อันนี้
แคท อันนี้ก็ โหลดเสียงเรียบร้อยนะครับ ใช่จังหวะแล้วบ่
ครับใส่จังหวะเดียวครับเดี๋ยวเดี๋ยว user เสียง ปั๊บปั๊บ
ระบบสัมผัสหน้าจอ
ครับ
คืออย่างทับอย่างก็
ทัชสกรีน ระบบซูริคิง
สูตรคิงเหรอ
อืม โอเคใส่จังหวะ
อ๋อ พี่น้อง โอ้เสียง ลำโพงมันนุ่มนุ่ม
นี่ ดีเนาะ
อืมนุ่มดีอะ
นี่ครับ นี่เออ
ไอเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยบริสุทธิ์ เสียง แป้งกากยาขดอแล้วแพ้ค่ะ แม่นบ่ ความรักละคมอารมณ์นหนาว เสียงยังรักอยู่เส สุดยอด
อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า เลือกเอาเป็นโฟลเดอร์เป็นหยังให้เพิ่นครับ
อืม เออ
โอ้ หลายเดะ
โอ้ยเพลงต่างๆเพลงตลาดก็มีพี่น้อง
ครับโอ้ยเพลงสากลก็มีเดะครับ
สกลนคร
สากลครับ <laughs>
โอ้ตีว่าสกล นะ แล้ว
คือส้มแหม
เว้ยเนาะอืมต้องมี story จ้ะ
สิมี story จักหน่อยดอก
อืม
เออ เอาประมาณนี้ล่ะครับ
นี่ละนี่ละนี่ละพี่น้อง
อืม
หลายหรือพี่น้อง
หลายครับ หลาย
คันเพิ่นอยากได้แนวนั้นแนวนี้ก็บอกได้แม่นบ่เนี่ย
แม่นครับ แม่นก็สิมีจังหวะต่างต่าง
เออ อันนี้จังว่าให้เพลงนั้นเพลงนี้มีบ่อาจารย์ว่าซั่นเนาะ
สิมีจังหวะให้ครับ ครับ แม่นแม่นครับ
เฮาก็มีช่องทางหาให้ได้
แม่นครับ
เฮ็ดให้ได้แต่งให้ได้สร้างให้ได้พี่น้องครับ
อืมแม่นครับ แม่น
อืมบริการร้านการขายบ่ต้องห่วง
อืม
ยุคยุคนี้อยู่ไกลกันบ่ได้ก็
ก็ได้
ก็ได้
ก็ซื้อได้
ก็ซื้อได้ก็ใกล้กันพร้อม
ครับ แม่นครับ
โทร LINE โทรหยังโอ้เห็นกล้องเห็นหยัง
เออ
สอนกันทางออนไลน์ก็แซวซะ
สอนกันทางออนไลน์ ง่ายครับ ง่าย
อืม
ครับ บ่เข้าใจฟังบ่เข้าใจฟังก์ชันนี้ก็โทร
บ่ต้องห่วง
โทร LINE หากันเลย หรือว่า
ครับ
Messenger ในยู ใน ใน Facebook จั่งซี้ครับก็สะดวกดีครับ
ครับ
ชัดเจนมากเลยครับ ตั้งกล้อง เอากดนำผมเด้อ กดตามผมเลย
ครับ อืม
มันยิ่งกว่าคู่มืออีก เพราะว่า
ครับ
คู่มือบางเทื่อไปอ่านบางคนก็บ่เข้าใจ
ครับ
อ่า มันเป็นภาษาอังกฤษแหน่ แล้วก็บางเทื่อเราก็ต้องมาตีความหมายของศัพท์ดนตรีนำ
ครับผม
ศัพท์ทางเทคนิคนำจั่งซี้
แล้วก็อันอันนี้คือคนอีสานเนาะแล้วสำหรับคนภาคกลางล่ะอาจารย์แบบว่าเพลงลูกทุ่งอ่ะ
แม่นครับ อ๋อ เพลงลูกทุ่งทั่วไปก็มีอยู่แล้วครับเออเพลงลูกทุ่งทั่วไปก็มีพวก
เออคนทั่วไปแล้วนครสวรรค์แถวภาคกลาง เออ
ภาคกลางก็มีสามช่า พวกชมทุ่งมีมีให้เหมือนกัน
มีมีให้เหมือนกัน
มีให้เหมือนกันมี
อ๋อ
มีครบหมดเลย
ครับ
มีครบก็เป็นจังหวะที่เขาเล่นกัน
อืม ครับ
รำวงย้อนยุค
อืม
อ่า รำวง ร่วมสมัยเพลงภาคกลางครับเพลงอินดี้จังซี่ที่เขาเล่นกันนะครับ
มีหมดครับแต่ถ้าจะเล่นก็กลัวอันเดียวครับลิขสิทธิ์ครับ
ลิขสิทธิ์ครับมันเป็นลิขสิทธิ์เพราะว่าช่องให้กัน
เออมันก็ ลง YouTube เนาะ
แม่นครับ
เออ
ครับก็เอาฟังหมอลำส้มๆกันไปก่อน
นั่นแหละ ส้มส้มมาส้ม
<laughs> ครับผมอันนี้ผมเซตเครื่องไว้ให้ก็
<laughs> ครับผม
ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยแหละครับบ่
อืม
กะพอไปตั้งก็สิบ่คือหมู่ดอกครับเพราะว่ามันมันเซตระบบอิหยังไว้ให้เรียบร้อยแล้วระบบเสียงเวลา
อืม
อี คิว ต่างๆเวลาเซตออกไปนี่ออกเครื่องขยายเสียง
อืม อืม
มันก็สิมีผล
มีผล
เออใส่
พินก็แต่งให้แล้ว
พิณกับแต่งแล้วก็พวกอัน
อืม
ระบบเสียงที่มันสิภาครวมที่มันสิออกไปจังซี่
เออภาพรวมปรุงปรุงให้แล้ว
เออภาครวมที่ออกไป
บ่มีบวม
แม่นมันไปแล้วมันมันมันโอเคแล้วเออมันโอเคแล้วเสียงกลองก็บ่ได้
เออเออโอเคแล้วเนาะ อ่ะ
บ่ได้ตึบแบบบ่ได้ถีบแห้งจนแบบว่าลำโพงเฮาบ่ไหวจังซี่นะครับเอาไปแล้วพอดี
เออ บัดนี้จากเพลงหนึ่งไปหาอีกเพลงหนึ่งบ่แม่นคนละทีบละแดนเด้
อ่า แม่นครับบัดส่วนมากเฮาสิพ้อจั่งซั้น
เออพอแล้วเปิดเพลงนี่แม่มีกวางลำโพงสิขาดแล่นเศร้านำบ่ท่าน
อ่า แม่น ครับก็ผมก็เกลี่ย balance
เออตั้งค่าให้
balance ให้เรียบร้อยแล้วผมสิมีอันนี้ให้นะครับไปเบิ่ง
balance กันแล้ว อืมอืมอะไรเนาะบัดนี้เนาะ อะไรเนาะบัดนี้คือมีหลายอย่างให้เนาะ โอ้ โอ้ยังไรยังล่ะ
มีแฟ้มมีแฟ้ม
ฮะ
เป็นคู่มือการใส่ คู่คู่มือตัวนี้คือเป็นคู่มือคู่มือไล่ซื้อเพลงครับ
ไม่ ไม่
ไล่ซื้อเพลง
โอ
จังเช่นนี่
้
เปิดขึ้นมาเออนี่เด้อนี่เด้อครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อ่า
นี่โฟลเดอร์นี่ จังสิโฟลเดอร์เก้าสิบฮิต มีเพลงหยังแน่ อ่าเจ้าเอากดเอาตามนี้เลย อ่ามันสิมีรายชื่อเพลงเป็นภาษาอังกฤษให้เรากด้เข้าไปคือมันสิเป็นรายชื่อเพลงให้เราแล้วก็บอกว่าคีย์นั่นคีย์นี่
โอ
ครับ
บอกขี้เลยพ่อม
บอกคีย์พร้อมว่าเอ้ยเกิด
มันจะสมบูรณ์
มันสิสมบูรณ์ครับจังหวะมันสิสมบูรณ์
เออความหมายเอ่อขี้อื่นเล่นได้บ่มันก็เล่นได้แต่มันบ่สมบูรณ์
แม่น มันมันมันบ่สมบูรณ์ซ้ำคีย์คีย์แผ่นครับว่าบางบางบางจะว่าเฮาสร้างมาครับนี่จังซี่ครับนี่ว่าไรตีอินดี้จังซี่ครับมีเบิดเพีย
อืม ครับผม เออ เออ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 
โอ้ยไม่ออนชอน ขอแท็กแฟนเก่าพวกน้องลาพวกผู้สาวมักม่วนผู้สาวขี้เหล้า
เออ โอ้ คุณพ่อไปคาราโอเกะสมัยตะกี้เนาะ
แม่แต่แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดไว้ให้เพื่อที่บาง
เฮ็ดลูกค้าโดยตรง
บางคนแบบว่า
มันสิง่าย
อาจารย์อันนี้มันชื่อเพลงอะไรผมมองไม่ออกจังซี่นะครับนี่
เออเออเออ แปลให้พร้อม
เออนี่คำแพง
อ
จังซี่หรืออิหยังจังซี่ครับเนี่ยมันมันมันบางเทื่อปรับภาษาอังกฤษบาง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 เพิ่นก็ว่า
ืม อืม
เฮาก็สะกดตามความเข้าใจแต่ว่าอันนี้ผมผมไปแก้ไขใหม่เบิดแล้วให้ให้มันเป็นภาษาคาราโอเกะแบบนั้นเลย
ครับ แล้วเราก็แบ่งกลุ่มให้นำบ่
แบ่งกลุ่มให้นำมาอิน
กลุ่มจังหวะ
อินดี้เข้าไปหมวดนี้เป็นอินดี้เด้อ
เอ อประเภทด้วยมันจะได้เข้าถึงเร็วง่าย
แม่น แม่นบางคนมีจังหวะแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันเป็นเพลงหยังมันก็เลยคิดบ่ออก
เออ กลับมายามสิใช้อีหลีหลง
แม่น
มันอยู่ไสวะจังซี้นะเนาะอันนี้สิง่ายขึ้น
แม่นแม่นแม่นครับแม่นครับแม่นนี่ลูกทุ่งสามชาตินี่ชมทุ่ง
นี่นี่ เอ
อิจฉาตายายขออยู่ด้วยคนปูไก่ไข่หลงสามสิบยังแจ๋วเปียสามรอบสามลำวง
อ เออ เออ
โอ้ยมันคือหลายแต่
อยู่อยู่หมายเลขใดวะติ
เอ่อชวนชมเนี่ยหมายเลขสิบชวนชมหมายเลขสิบเอ็ดเอ่อ้คิดถึงบ้านเกิด
โอ
จังเสียแล้วก็มันสิมีสามชาติแบบทั่วๆไปที่เฮาสิเล่นสามารถเล่นจังหวะอื่นได้นี่ครับบ่แม่นธรรมดาเลยครับละเอียดอยู่เด้
อืม โอ้ยคัน แกะได้เบิดนี่มันก็
เออรับงาน
เป็น รับบ่ถึงนี่ซ้ำ
สามสิบเพลงเอาอยู่
คันเราแกะดีๆจัก
เออ เออ
บ่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้เอาจักเนี่ย
ครับแมนแมนแมนครับอืมนี่ครับก็สิเป็นจังหวะรายชื่อจังหวะต่างๆผมเฮ็ดผมเฮ็ดไว้ให้แล้วก็เอาไปให้เพิ่นได้ใช้แบบเต็มที่
ก็ดีเลย อื ม อันนี้แถมฟรี
ให้เฮ็ดให้ครับ
ก็คือรวมเอาฟรีนั่นละเออ
รวมอยู่ในนี้แม่นรวมอยู่ในนี้ครับ
เออเออเออ
บัดนี้คันผมเฮ็ดเพลงใหม่อิหยังขึ้นมาปุ๊บผมก็สิมาต่อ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 กันออกไป
อืม ครับ
ครับต่อต่อกันออกไปแล้วก็เฮาก็สิได้อัปเดตเพลงสำหรับผู้ที่ซื้อไปแล้วสิอาจารย์ผมอยากอัปเดตเพลงใหม่สิก็ติดต่อมาเทื่อนึงก็ได้ครับเพราะว่าเสียงแซมมันตรงกันแล้วนี่ครับผมเฮ็ดให้ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็เซตระบบเครื่อง
อืม ครับ อืม โอ้มิติใหม่ตัวนี้
นะครับเพราะว่า
อืม
เอ่อเอ่อมิติใหม่บ่
มิติใหม่เดะเพราะว่าอ้ายก็เคยไปหลายร้านอยู่
แม่น เออ
แต่กี้อ้ายก็ก่อนสิมาพ้อน้องอ้ายก็เป็นคนมีเงินเนาะ
เฮ้ย
โว้ยลูกผู้จัดการนี่นี่
เออเออเออ
เออ เว้าง่ายๆเอาเว้าความจริง
อืม ครับ
ช่วงเพลงอ้ายดังตลกฮัก
อืม
อ่าส่ำบ่แม่นว่าส่ำสิซื้อคีย์บอร์ดก็เว้าได้
ครับ แม่นแม่น
อันนี้บ่แม่นคุย
อ่าครับนี่คือเรื่องจริงครับแม่น
คือช่วงนั้นเงินเงินเสียงอีสานมันมันสะพัด
มันก็ได้แม่นแม่นครับอืม
เอออ้ายก็สามารถเนี่ยซื้อรุ่นนี้รุ่นนี้แต่กี้สนุกไปเบิ่งนำร้านต่างๆก็สิว่ามีหนึ่งเดียวนี่หัวแต่เห็นนี่ล่ะ
มันแม่น ครับ ครับ อ่าอ่า
ซึ่งหมายถึงเอ่อน้องพิเศษนี่ให้ความให้ความสำคัญ
ครับให้ความสำคัญเพราะว่า
ให้ความละเอียดอ่อนหมายถึงนี่ความสำคัญมันเข้าถึงได้เวลาเราไปเฮ็ดงาน
แม่นความ มัน แม่น อืม
ออกงานนี่เคยเป็นบ่
เออ
เขาเจ้าขอเพลงจ้อๆจังหวะหมอลำมันอยู่หม้องใด
เออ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 นั่นล่ะ
ทั้งๆที่มันก็อยู่หั่นล่ะแต่มันเป็นลี่อยู่หั่นล่ะ
เออ มันหาบ่พ้อมันหาบ่พ้อหรือหรือบางเทื่อนี่ไปเปิดพ้อจังหวะนี่เอ๊ะอันนี้มันอ่านว่าจั่งใดเอ้าทั้งที่เพลงนี้เราเรารู้จักอยู่
แม่น อืม เออเออ เออ
เราก็สิได้แกะเล่นเด้บัดนี้เราก็เอ้ยเอาอ๋อเพลงนี้มันคือเพลงนี้เพลงอัน
เออ ตั้งใจแกะได้บัดนี้
เออตั้งใจแกะมันก็สิได้เล่นบัดนี้มันสมบูรณ์เฮ็ดการบ้านนำนี่โอ้ยรับงานได้แล้วคันเอาตามนี้ครับว่าผมมีรายชื่อว่าอ๋อจังหวะนี้เพลงนี้
เฮ็ดการบ้านนำนี่ง่อย เออ โปรแกรมซุมนี้อ้ายมีบ่นี่
บ่แล้ว
บ่มีบ่
ก็เดี๋ยวสิเฮ็ดเข้าไปให้ใหม่เพราะว่าแค่เปลี่ยนเปลี่ยนโฟลเดอร์
เพื่อ นี่อ้ายเฮ็ดการบ้านนำนี่ก็ลูกทุ่งนี่
ได้ได้เลยครับนี่ได้มหาศาลเลย
ที่จริงลูกทุ่งภาคกลางอ้ายอยากหัดเล่นอยู่อ้ายบ่เล่นบ่ได้จักบ่ได้เล่นจักเพลง
ได้เลยครับ ครับโอ้ยหลายแฮงเลยครับอ้าย
เออมันก็สิกว้างขึ้นไปอีกเออ
ลำเพลินสามช่าพวก นี่เห็นบ่มันสิกว้างเฮาไปอีก
อ๋อมันมีมันมี intro มันมี slow มีหยังให้พร้อม
ถูกต้อง เรียบร้อย
เออลูกสอดลูกหยัง
แม่น
โครงสร้างของกลองมันเฮ็ดให้แล้ว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับ
อืมคือสมสมมุติสมมุติเพลงโบราณสีดำสิตืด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 เนี่ยมันมีส่วนกลองให้แล้ว
เออ แม่นถูกต้องอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว
อืม
อืมมันมีส่วนมีหยังเรียบร้อยแล้ว
เออ คือคีย์บอร์ดอิเล็กโทรนคีย์บอร์ดยุคใหม่นี่มันมีส่วนมันบ่คือคีย์บอร์ดสมัยก่อนแหมพี่น้องแบบเปิดตะกลองขึ้นคีย์ได้
แม่น ครับ อืม
ก็คล้ายๆใกล้ๆแน่ก็เอาเลย
ลูกลูกค้าผมเนี่ย
อันนั้น อีกแบบหนึ่งอืม
ส่วนมากก็คืออ่าคนที่เล่นอยู่บ้าน
ครับ
แล้วก็อยากเล่นเด้อยากเล่นอ่าโควิดบ่ได้ไปไสอยากเอาคีย์บอร์ดเล่นอยู่บ้านแล้วก็
เออ เออ
สิเฮ็ดจั่งใดอยากซื้อบางคนก็ว่าอยากลองเอารุ่นน้อยๆมาหัดเล่นลองเบิ่งมันก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันสิเฮ็ดแบบนี้บ่ได้จั่งซี้นะครับบัดทีนี้พออันนี้มันมาสมบูรณ์นี่มันช่วยเราเดะอ้าย
อืม อืมอืม แม่น
มันช่วยเราในจังหวะกดโป้งอะเดี๋ยวมันมาเลยเดะป๊าดคือม่วนแท้บัดนี้
เอ้า บ่ซอยจั่งใดเขาเจ้าญ้องว่าอ้ายคือเล่นเก่ง เขาเจ้าว่าเล่นเก่งเนี่ย
เออหลายคนเนี่ยหลายคือ
เออ
อุ้ยไอ้ฝ่ายก็ยัง
อ้ายอยากอายเจ้าของเลยอุ้ย ผมเล่นก็สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะนอกนั้นเพิ่นเฮ็ดไว้เบิดก็ว่าอยู่
ครับ มันมันก็มีซอยมันก็มีซอย
ซอย
ส่วนจังหวะมันก็มีซอยสำหรับคนที่เล่นเล่นเป็นแล้วนี่มันก็ยกระดับให้ให้เล่นเก่งขึ้น
นี่ อืม อืม ครับ
เออสำหรับคนที่ฝึกเล่นนี่
อืม
มันก็สิเฮ็ดให้เรามีกำลังใจว่าเอ้ยเราก็ยังเล่นม่วนเล่นหยังแต่ว่าคันเป็นรุ่นน้อยๆแน่ๆนี่เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้นี่
ครับ อืม
มันก็ลำบากอยู่
อืมแต่ก็อยู่ในบรรทัดฐานกำลังของพี่น้องนั่นล่ะ
ครับมันก็ลำบาก แม่นกำลัง
แต่แต่ว่าบ่แม่นว่าบ่แนะนำให้ซื้อ
กำลังแม่น แม่น
ซื้อเสียหลายเที่ย
แม่นถูกต้อง
ครับพอไหวก็เอาเอาดีซะ
คือจั่งมื้อนี้นี่ก่อนที่เราสิเฮ็ดวิดีโอนี่มีอั่นอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่วิเชียรบุรี
เออ <coughs> ครับ
ก็โทรมาว่าโอ้อาจารย์ผมมีงบส่ำนั้นส่ำนี้
อืมอืมอืม
ผมก็อธิบายไปอธิบายกันให้เข้าใจว่าเออจั่งซี้จั่งซี้เด้อครับเด้อมันเป็นจั่งซี้เพราะว่าอธิบายจากความจริงครับแล้วก็เออโอเคครับตามนั้นแล้วก็เราผมก็เลยอาจารย์หาให้เครื่องให้ผมได้บ่จั่งซี้ก็ก็ผมก็จัดหาให้ครับเพราะว่าเราสิบ่ได้ซื้อหลายเทื่อไงครับจุดประสงค์
ครับ
เออก็ก็ตามงบเรางบบ่พอกำเงินไว้ซะก่อน
อืม
บ่แม่นว่าต้องฟ้าวซื้อเขียวซื้อกำเงินไว้ซะก่อนเอ๊ะผมเอาเก็บไว้ซะก่อนแล้วก็เอาซื้อเอาซื้อรุ่นที่มันแบบเป็นมือสองก็ได้ สองหมื่นกว่าบาทนิดๆจั่งซี้บ่จำเป็นต้องรุ่นสี่ห้าหมื่นก็ได้ดอกครับ
อืมอืมอืม เพื่อเราสิได้สัมผัสระบบ
เราเข้าใจเออเข้าใจกันผมก็บ่แม่นว่าไปบอกให้ซื้อรุ่นแพงๆมันก็แม่นอยู่บ่แม่นครับอันนี้ผมแนะนำจากใจจริงอ่ารุ่นถูกๆที่มันเป็นมือสองนี่ก็มีเออมือสอง
เนาะ อืม อืมอืมอืม เออมือสองแต่ฟังก์ชันมันราคาแพง
แต่ฟังก์ชันมันได้แบบนี้อะ
เราได้เล่นอืม
เออก็มันตอบโจทย์ได้แม่นบ่ครับมันเราเราก็สามารถซื้อได้ที่มันพอไปได้คันเราบ่ทันไหวเทื่อก็โอเคหลายคนก็ว่าอาจารย์เก็บงบไว้ก่อนนะครับกำเงินไว้ให้ดีๆถ้าอยากจะเล่นอย่างพวกผมเนี่ยเก็บเงินไว้ก่อนขาดอยู่อีกสัก
ได้สัมผัส อืมตอบโจทย์ได้
ห้าพัน หรือ สามสี่พัน เนี่ยเก็บเงินไว้ก่อนแล้วเราซื้อทีเดียวมันจะได้จบเก็บไปก่อนก็ได้เงินน่ะนะครับเพราะว่ากันไปซื้อรุ่นหมื่นกว่าบาทนี่ซื้อมาสิบโตกะว่าซ้ำซื้อโซละสองหมื่นห้าพัน
ทีเดียว
บาทเทื่อเดียว
อืม
มันเล่นบ่ได้ความหมายของผมน่ะเราสิเสียหลายเทื่อ
อืม ครับ
จุดประสงค์คือบ่อยากให้พี่น้องเสียหลายเสียเสียเงินหลายเทื่อครับมันสิได้จบผมก็สบายใจ
อืม อืม
คนคนสิแนะนำก็สบายใจ
โอเคครับเอาติดต่อจั่งใดจ้ะ
ครับโอเค ครับติดต่อได้ครับร้าน East West House of Music อ่าอยู่
อืม
อยู่ที่เอ่อที่ตั้งอิลิกาสายไหม
ครับ
สายไหมซอยห้าสิบหก
ติดต่อทางเพจโลดเนาะ
ครับติดต่อทางเพจได้เลยครับแล้วก็มีมีหยังกันถึงสิบ่ได้ซื้อเครื่องนำผม
อืม อืม
ก็โทรมาปรึกษาได้
ปรึกษาปรึกษาได้
ผมสิให้ความรู้แล้วก็ให้ความจริงครับให้ความจริงบ่มีตั๋วพี่น้องครับบ่มีตั๋วพี่น้องครับเว้าความจริงสู่กันฟังเบิดทุกอย่างครับบ่มี
อืม อืม
บ่มีว่าสิ
อืม
เล็กๆน้อยๆบ่มีครับผมโอเคครับ
อืม ผม เว้าอธิบายฮอดว่าผมสิกินส่ำนี้ล่ะว่าซั้นแม่นบ่ล่ะ
เออ ครับ
คนค้าขายมันก็ต้องมีส่วนได้เออ
มันก็มีแม่นครับมันก็มีบ้างมันก็เป็นค่าน้ำค่าไฟแต่ว่าเราก็เอาพอ
ครับ อืม
พอไปได้ทั้งสองอย่างจั่งสินค้าฝากขายฝากขายก็คือฝากขายอีหลี
นั่นแหละ อืม
มีสี่หมื่นเขาเจ้าเอามาให้ผมสี่หมื่นห้าฝากว่าสี่หมื่นห้าผมก็บอกว่าสี่หมื่นห้า
ครับ อืม
ก็ฝากขายไปเลยครับให้เพิ่นได้ได้
อืมอืม
ได้ได้ระบายไปแล้วก็เพิ่นอันนั้นเพิ่นสิมีน้ำใจผมเอง
ครับ อืม
อันคนที่แบบฝากขายเนี่ยอาจารย์ผมให้อาจารย์พันหนึ่งนะ
เออ
จังสี่กะกะกะอันนั้นอันนั้นคืออันนั้นคือน้ำใจของเพิ่นครับอันคนคนเจ้าของเครื่องครับ
ครับ
ครับ
อ่าขอบคุณหลายๆครับอ่ามันสิได้ไปส่งเครื่องนี่บัดนี้พี่น้องเอ้
อืมโอเคครับ โอเคครับ ครับครับนี่
ยบัดนี้ป๊าด
<laughs> ครับ